สยามนี้มีเรื่องเล่า ตอนภาพเก่าเล่าเรื่อง เจ้านายองค์น้อยๆในสมัยรัชกาลที่ 5 บางพระองค์แต่งฉลองพระองค์แบบแฟนซี ประทับพื้นทางซ้าย 1 หม่อมเจ้าไตรทศประพันธ์เทวกุล ซ้ายสุด 2 หม่อมเจ้าสุทธาสิโนชัยเทวกุล ประทับยืนแถวหน้าจากซ้าย 1 หม่อมเจ้าจุลดิศดิศกุล 2 พระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพร 3 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ 4 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ 5 พระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้านภาจรจรัสศรี ประทับยืนแถวหลังจากซ้าย 1 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรญหิศ สยามมงกุฎราชกุมาร 2 หม่อมเจ้าดนัยวรนุชจักรพันธ์ 3 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนเทพธราวดี